สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำให้รู้จักกับเหมือนเป็นหัวใจหลักอีกข้อหนึ่งสำหรับการเรียนรู้ Photoshop คุณจำเป็นจะต้องรู้จักเครื่องมือตัวนี้นะคะ ให้มากที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้บ่อยคือไม่ใช่ใช้บ่อย ใช้ทุกครั้งเลยเวลาที่จะออกแบบนั่นคือ Layers นั่นเองนะคะ ซึ่งคำคำว่า Layer เนี่ยจะถูกปรากฏในคลิปต่างๆ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอยู่แล้วแน่นอนโดยเฉพาะเวลาทำเวิร์กช็อปด้วยแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมารู้จัก ก่อนว่า Layer เนี่ยมันคืออะไรและทำงานยังไง เราจะได้ใช้งานมันถูกต้องจริงไหมคะ ต้องบอกก่อนว่าโดยปกติเนี่ยชิ้นงานใน Photoshop อะค่ะก็เป็นเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับกระดาษใสอะเป็นเหมือนกับกระดาษใสที่วางซ้อนๆกันนะวางซ้อนๆกันโดยแต่ละแผ่นเนี่ยก็จะมีมีสามารถมองไปยังอีกแผ่นหนึ่งได้ แล้วก็เรียกว่าแผ่นใครแผ่นมันไม่เกี่ยวข้องกันนะคะ อย่างเช่นสมมุติอ่ะมันอย่างภาพนี้ค่ะตัวอย่างเลยเนาะ Layer อยู่ตรงไหนทราบไหมคะ Layer ก็จะอยู่บริเวณนี้ นี่คือปุ่ม Layer ใครหาไม่เจอไปหาที่ Windows ค่ะ แล้วมันจะมีคำว่า Layer เติม S นะคะตัวนี้เนาะ หรือว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีตรงนี้นะคะก็คลิก แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้ สังเกตไหมคะว่าอย่างภาพนี้ค่ะ นี่คือภาพนี้เลยเนาะ ภาพป้าย ป้ายหัวข้อของเราเนี่ยค่ะ สังเกตว่าประกอบไปด้วยหลาย layer มากเลย เห็นไหมคะ layer background ก็คือตัวนี้ layer ขอบ เส้นคาดก็คือตัวนี้ ของใครของมัน โลโก้ อ่านี่โลโก้ เห็นไหมคะ คำว่า layer แม้แต่ข้อความอะค่ะ ก็เป็นของใครของมัน เห็นไหมคะ อืม เนี่ยค่ะ นี่คือ นี่คืออ่า รูปแบบของการทำงานของ layer นะคะ สามารถปรับโปร่ง ปรับภาพให้มันโปร่งใส หรือว่าทึบแสงได้นะคะ รวมถึงจัดวางตำแหน่งให้เหมาะสมตามที่ต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้ค่ะ โซนนี้เราเรียกกันว่าเป็น Layer Panel เนี่ยบริเวณนี้นะคะ แถบเนี้ยจริงๆของเพื่อนๆหลายคนนะคะ น่าจะอาจจะกางอยู่ก็ได้ แต่วิธีการตรงนี้เนี่ยในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้คงจะได้ ชี้แจงส่วนประกอบในส่วนประกอบของ Photoshop อะค่ะ ให้ทราบกันไป มากพอสมควรแล้วนะคะ แต่แต่ว่าคลิปนี้จะสอน อามาแนะนำกันแล้วกันเนาะว่าการทำงานของมันเนี่ยเป็นยังไงเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่านี่คือปุ่ม Layer คลิกออกมาแล้วนะคะ เมื่อคลิกออกมาแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นเขาเรียกว่าเป็นแผงดีกว่าเนาะ เป็นแผงควบคุมการทำงานของ Layer ช่วยเราจัดการ Layer ได้ง่ายขึ้นนะ รวมถึงการเข้าถึงคำสั่งอื่นๆได้ง่ายด้วยนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะแต่ละปุ่มมีเยอะมากเลย ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันมีถึงเกือบยี่สิบปุ่มนะ ในเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยคำสั่งทั้งหมดนะคะเป็นยี่สิบ ประมาณ ไม่ได้นับซะด้วย ประมาณเอาไม่ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่า สิบห้าน่ะ ไม่ต่ำกว่า สิบห้า สิบหก ประมาณนั้นนะคะ เอ่อ ซี เอส Photoshop ซี ซี ขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวจะมีการถ้าเกิดว่ามีกลุ่มเครื่องมือไหนที่อัปเดตนะคะ ทาง Image Course ก็จะอัปเดตให้ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราใช้ ซี เอส หก เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ Photoshop พื้นฐานก็แล้วกันนะคะ อย่างที่บอกว่าแผงพวกนี้ เรียนรู้วันเดียวไม่จบแน่ๆ เอ่อ ระยะเวลาในการสอนเนี่ยปกติกะว่าจะไม่ให้เกิน สิบห้า นาทีต่อคลิป ไม่เกินนี้ประมาณ สองถึงสิบห้า นาทีนาทีต่อคลิป แต่ว่าการอธิบาย layer เนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้เวลานิดนึงเพื่อที่จะให้คุณได้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แต่บอกก่อนว่าขออนุญาต ร่นระยะเวลาด้วยการเลือกเฉพาะ เมนูที่จุดที่จำเป็นที่ใช้บ่อยก็แล้วกัน ส่วนจุดไหนที่นานๆใช้ทีก็จะไปแทรกในในเวิร์กช็อปให้ก็แล้วกันนะคะ เมนูที่ใช้บ่อยเลย อันแรกเลยก็คือตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน อ่ะ นี่คือ layer ตัว layer นะคะ ตัว layer ไล่ดูดีกว่า ถ้าเราจะสร้างเอกสารใหม่ อ่ะ เดี๋ยวนะ สมมุติก็แล้วกัน เดี๋ยวเราสร้างเอกสารใหม่ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวนะคะ อ่า จะได้เห็นชัดๆ สร้างเอกสารใหม่ขึ้นมา ดูประกอบก่อนเนาะ จะได้ไม่งงนะคะ อ่ะ เราสร้างเอกสารใหม่ขึ้นมา ปรากฏว่าสิ่งแรกที่เราจะได้เห็นก็คือคลิกที่ layer ปุ่ม layer เลย นี่คือตัวนี้นะคะ ทีนี้เมนูที่ อ่า ฟังก์ชันดีกว่า เรียกเป็นฟังก์ชันเดี๋ยวงงกับเมนูอื่นๆนะ ฟังก์ชันที่น่าสนใจใน layer ค่ะ มันมีหลายตัวมากอย่างที่บอกนะคะ เริ่มต้นเนี่ย สังเกตว่า background ของเราเนี่ยจะติดล็อก นี่คือตัวล็อกนะคะ ให้เราดับเบิลคลิก เพื่อปลดล็อก เราจะตั้งชื่อ layer นี้เลยก็ได้ว่า background บี จี ก็ได้ อ่า background หรือจะทำสีไว้เพื่อให้ทราบ สีนี้ไม่มีผลอะไรกับ ผลงานชิ้นงานนะคะ แค่เรารู้ว่า อ๋อ สีนี้เป็นสีของ background นะ แบบนี้เอง กดโอเค เห็นไหมคะ อืม เราสามารถตั้งชื่อใหม่ได้ ดับเบิลคลิก เห็นไหมคะ อ่า ทีนี้เราคลิกที่ background แล้วก็มาสร้าง layer ใหม่ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราคลิกที่ background layer ใหม่ที่เรากดปุ่มตรงนี้ค่ะ ปุ่มนี้ก็คือการสร้าง layer ใหม่ create a new layer คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง layer ใหม่ก็จะปรากฏ เราสามารถตั้งชื่อใหม่ได้ อย่างเช่นตั้งว่าเป็น เอ่อ cat ก็แล้วกัน อ่ะ สมมุติว่าเราสร้างแมวสร้างอะไรขึ้นมา กด enter นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะวาดวงกลม สมมุติว่าตอนนี้คุณอาจจะแบบยังไม่รู้ว่าปุ่มพวกนี้คืออะไรไม่เป็นไร อ่ะ เอาแค่นี้ก่อน นะคะ อันนี้วงกลมคุณอาจจะเขียนว่า ดับเบิลคลิก แก้ไขว่าเป็นวงกลม อ่ะ โอเคไหมคะอ่ะแล้วก็อาจอาจจะอีกอันนึงเป็น ตัวนี้ อ่ะอย่าเพิ่งงงว่ามันสร้างยังไงนะคะเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้ข้างในกัน อันนี้จะตั้งเป็นสี่เหลี่ยม เอาแค่นี้ก่อนอ่ะทีนี้ วิธีการคือถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการเอา layer ใด layer หนึ่งต้องการจะลบก็ได้ คือคลิก layer นั้นแล้วก็กดปุ่ม delete ก็ได้ หรือ คลิก layer แล้วกดถังขยะเลยก็ได้ มันถามว่าต้องการจะลบไหมต้องการ เห็นไหมคะหายไปละ อืมคราวนี้เอากลับมาใหม่ อ่ะสมมุติเราเอากลับมาเนาะทีนี้ อ่าสมมุติว่า layer เนี้ยมันอยู่บน อ่าทำไมถึงอยู่บนได้ทราบไหมคะ ที่อยู่บนได้เป็นเพราะว่า layer สีเขียวอยู่บนสีแดง แต่ถ้าเกิดว่า layer สี เขียว อยู่ใต้ layer สีแดงจะเกิดอะไรขึ้น วิธีการย้ายก็คือคลิกซ้าย แช่ไว้แล้วก็ลากให้มันมาอยู่ข้างใต้ อย่าลืมว่า layer ทำงานเหมือนกับเป็นกระดาษแผ่นใส มันเป็นของใครของมัน มันก็จะสามารถเคลื่อนย้ายไปมาได้ เห็นไหมคะ อ่ะ เอาใหม่โทษที เห็นไหมคะ อ่ะ คราวนี้ค่ะ เราจะมาเจอเรียนรู้อีกปุ่มหนึ่งที่ ที่ส่วนตัวนี้ใช้บ่อยมากก็คือคลิกที่วงกลมเนาะ layer สีแดงนะคะ แล้วก็ opacity ก็คือการทำให้มันโปร่งใสมองไปเห็นข้างหลัง เห็นไหมคะ ดูรูปนะ ดูรูปนี้นะ นี่ทึบแสงอยู่ พอ opacity โปร่งแสงปุ๊บ เห็นไหมคะ enter มองเห็นทะลุข้างหลังพอดีเลย มองเห็นทะลุข้างหลังพอดีเลยเห็นไหมคะ กลายเป็นโปร่งสักขนาดนั้นซะซะงั้นเลย เห็นไหม นะคะ อ่ะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการล่ะ เราไม่ต้องการวงกลม คือยังไม่อยากลบก่อน ยังไม่อยากลบทิ้งก่อนแต่ปิดตาไว้อยากให้มันเห็นก็ได้ เห็นไหมคะ แต่ให้คลิก layer ใคร layer มันเนาะ อ่ะ คราวนี้ คราวนี้ทำอะไรต่ออีก ลองเล่นดูได้นะคะ คลิก layer นี้ เราจะใส่เอฟเฟกต์ให้กับภาพภาพนี้ วิธีการใส่เอฟเฟกต์ก็คือ เอฟ เอ็กซ์ ค่ะ คลิกซ้ายที่ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ blending อ่า เราสามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้ที่นิยมใช้กันบ่อยๆก็คือ stroke อ่า stroke อันนี้จะมีสอนในองค์ประกอบของ ของ layer บ้างแล้วนะคะ สอนคร่าวๆ อันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ อ่ะ stroke นี่ก็คือคุณต้องคลิกที่ชื่อนะ ถ้าเกิดติ๊กแค่ตรงนี้อย่างเดียวมันไม่ได้หรอกนะคะ เราไม่สามารถแก้ไขได้ คุณต้องคลิกชื่อด้วย เห็นไหมคะ ต้องคลิกชื่อมันถึงจะเปลี่ยนตรงนี้ให้ อ่ะ นะคะ อ่ะ stroke เปลี่ยนสีเป็นสีขาวสิ โอเค นะคะ อันนี้ทำตามไปก่อน ถ้าตรงไหนงงไม่เป็นไร กด drop shadow แล้วก็เลือก ขยับ อ่า เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหม กดโอเค อันนี้คือการใส่เอฟเฟกต์ นะคะ ทีนี้มันจะมีอยู่อีกตัวหนึ่งก็คือการ copy layer การ copy layer อ่ะ copy layer สมมุติว่าต้องการจะ copy layer วงกลมเนี่ยอีกสักอันหนึ่ง วิธีการคือวิธีแรกคือ คลิกซ้ายแช่ไว้ที่ layer นั้น คลิกซ้ายก่อนแล้วก็คลิกซ้ายแช่ไว้ที่ layer นั้น แล้วก็ลากมาที่ create a new layer ทับตรงนี้เลยค่ะ ดีๆนะ อย่าให้ลงถังขยะนะคะ แล้วก็ปล่อยเมาส์ เห็นไหมคะ copy layer มันก็จะมาเป็นสองอัน เราก็จะเลื่อนได้ เปลี่ยนเมาส์เป็น move ก่อนแล้วก็เลื่อนได้ เห็นไหมคะ ไอ้ตรงเอฟเฟกต์ตรงนี้ต้องการจะย่อมันให้มัน ให้มัน มีพื้นที่ให้มันหดขึ้นไปอีกก็กดตัวเนี้ย คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ จะได้เป็นระเบียบมากขึ้น เนาะ คราวนี้สมมุติว่าโจทย์คือให้คุณลองทำแบบเมื่อกี้ค่ะ ลองกรอกลับไปดูแล้วก็ลองทำตามที่ย่าแนะนำดูนะคะ แล้วถ้าเสร็จแล้วถึงตรงนี้แล้ว ให้คุณ copy layer วงกลมขึ้นมาห้าวงค่ะ มีอยู่แล้วสอง ก็คือสาม เห็นไหมคะ สาม สี่ ห้า ก็ได้ แต่วิธีการ copy layer อีกแบบหนึ่งที่แนะนำเลยนะคะ อันนี้ใช้บ่อยเลยการ copy layer คลิก layer ที่ต้องการ copy แล้วกด Ctrl แช่ไว้ตามด้วยตัว J สังเกตนะคะ ตอนนี้มีสอง สามวงแล้ว เราต้องการห้าวง สามละ สี่ ห้า เสร็จเรียบร้อย ก็คลิกที่ layer นั้นแล้วก็ย้าย คลิกที่ layer ถัดไปแล้วก็ย้าย คลิก layer ถัดไปแล้วก็ย้าย เห็นไหมคะ อ่ะ ประเด็นคือถ้าสมมุติว่าเราต้องการเลือกเฉพาะ layer บาง layer ไว้ล่ะ สมมุติว่าเราต้องการเอา layer นี้ layer นี้ แต่มันไปไม่ได้อะ เลือกทีละหลายๆ layer นะคะ วิธีการคือคลิก layer แรกก่อนที่เราต้องการ สอง คือกด Ctrl แช่ไว้ แล้วเลือกเฉพาะ layer ที่ต้องการ ปึ๊บ ปึ๊บ แค่เนี้ย อ่ะ สมมุติว่า layer เนี้ย สมมุติว่า layer ที่เราเลือกเนี่ย เราต้องการจะลบ กด delete ได้เลย เห็นไหมคะ หายไปละ งงนะ เอาใหม่ นะคะ ต้องการเลือกบาง layer เท่านั้นเอง อาจจะทำ อาจจะเอาไป Copy เพิ่ม หรืออาจจะลบทิ้งก็แล้วแต่ ให้คุณเลือกมาหนึ่งวงกลมก่อน จากนั้นกด Ctrl แช่ไว้ แล้วเลือก layer ที่ต้องการอันอื่น เมื่อได้ตามต้องการแล้วจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ คลิกซ้ายแช่ไว้แล้วก็เลื่อน คุณจะลบทิ้งก็ได้ หรือคุณจะ Copy ก็ได้ อ่ะ คลิกตามต้องการแล้วกด Ctrl J เห็นไหมคะ ก็ได้อีกวงหนึ่ง อืม เห็นไหมคะ เยอะแยะเลย อืม หรือเราจะลบทิ้งก็ได้ เห็นไหมคะ อันนี้คือการทำงานของ layer อ่ะ ตัวอย่างมาให้เห็นชัดๆเลย ปิดตัวนี้ก็แล้วกันเนาะ อ่ะ มาดูภาพนี้กัน ทำไว้เสร็จเรียบร้อยละ อ่ะ ภาพนี้ประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ layer เมื่อไหร่ที่มี layer ใดที่ล็อกอยู่นะคะ ให้คุณ double click ก่อน อ่า ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องงงว่าทำไมต้องปลดล็อก เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้มีทั้งหมด ห้า layer สังเกตไหม เดี๋ยวนะคะ อืม ทั้งหมด ห้า layer layer แต่ละอันอยู่ตรงไหน อันนี้คือ background เห็นไหมคะ บี จี นี่คือ background เราอาจจะตั้งชื่อไว้หน่อยเดี๋ยวลืม double click บี จี Enter อันนี้คือภูเขา ภูเขา อ่ะ อันนี้คือตัวอะไร ปิดตาเปิดตาสิ อันนี้คือพระอาทิตย์ อ่ะ อันนี้คือแมว อ่ะ อันนี้คือมาได้ไงก็ไม่รู้กระเพาะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะ คราวนี้ประเด็นคือดูพระอาทิตย์สิคะ คลิกที่ layer พระอาทิตย์ แล้วดูซิว่าตอนนี้มันอยู่ตรงไหน อ่า มันอยู่ มันอยู่ที่ภูเขา บนภูเขาถูกไหม เพราะว่าอยู่ทับภูเขาล่ะ เนี่ย ภูเขาอยู่ข้างบน ข้างล่าง พระอาทิตย์อยู่ข้างบน เวลาเห็นไหมคะ ภาพมันก็เลยจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่สมมุตินะ ว่าเราต้องการให้พระอาทิตย์เนี่ยอยู่ใต้ อยู่หลังภูเขาทำไงคะ เราก็คลิกซ้ายแช่ไว้ที่ layer ของพระอาทิตย์ แล้วลากลงมาให้อยู่ใต้ภูเขา ให้อยู่ใต้ภูเขานะคะ ปึ๊บ เห็นไหม ได้ละ อืม แมวก็เหมือนกัน ถ้าเกิดแมวให้อยู่หลังภูเขาก็ลาก คลิกซ้ายแช่ไว้แล้วก็ลากลงมาใต้ภูเขา เห็นไหมคะ อ่า ประมาณนี้ ถ้ากระเพาะ โอ้ย ต้องคลิก layer ใคร layer มันเนาะ คลิก layer กระเพาะ กระเพาะก็ไม่มีอะไรมาก เอาแค่นี้อยู่ที่เดิม <laughs> อยู่บนสุดอะดีแล้ว อะไรเงี้ย ก็ได้ เนี่ยค่ะ นี่คือการทำงานของ layer คือต้องการให้ภาพไหนอยู่ข้างบน เราก็ต้องเอา layer นั้นคลิกซ้ายแช่ไว้ แล้วก็คลิกซ้ายก่อนเนาะ แล้วก็คลิกซ้ายแช่ไว้ เพื่อเป็นการเลือก layer นั้นนะคะ ให้มันอยู่ตามที่ต้องการนะคะ อ่ะ ลองเล่นดูก็แล้วกันนะคะ layer เนี่ยอยากให้คุณฝึกบ่อยๆนะคะ จะได้ชำนาญนะ เพราะเราต้องใช้มันทุกครั้งที่มีการออกแบบแน่นอนนะคะ ก็ลองทำกันดู เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็คงจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือของ Photoshop อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น
Every time that I get the feeling.